เปลี่ยนไปใส่กลอนจะท่องลงนอนคิดถึงได้มา มานั่งเขียนจดหมายแล้วรีบพิมพ์ไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่ออังคณาที่เธอสบตาท่านเป็นประจำ เผื่อคนอยู่ไกลจะสงสัยนี่คือมารดาผมเองนะครับ นะครับผู้ให้กำเนิดนะครับ พร้อมไหม ขอเพลงลมด้วยเหรอครับ ครับ จบแล้วนะครับเพลงลมนะครับ ลม ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ขอบคุณครับ